คลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งหัวแก๊สแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆเราก็ใช้ตลับเมตรนะครับ วัดขนาดของ หัวเตาแก๊สนะครับ ผมจากนี่แล้วก็ด้านนี้นะครับ ผม วัด2ด้านเลยนะครับ เมื่อได้ขนาดแล้วนะครับ ก็ ไป ตีเส้นกันครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ โดยจะเผื่อไว้ให้ใหญ่กว่าเดิม1เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูขอบเหล็กก่อนครับ เราต้องขยับเข้าไปนะครับเพื่อนๆโอเคได้แล้วนะครับ ก็จะขยับเข้าไปนะครับ ให้พ้นเหล็กนะครับ ผมเวลาเจาะจะได้ไม่โดนเหล็กนะครับ จากนั้นนะครับก็ขีดไว้นะครับเพื่อนๆ โดยนะครับใช้ฉากอีกนะครับเพื่อนๆในการฉีดตรงนี้นะครับ จะได้เป็นฉากนะครับ ผมจะเผื่อนะครับ ให้รวมไว้นะครับ จากขนาดที่วัดได้ประมาณ1เซนนะครับเพื่อนๆขีดเรียบร้อยนะครับ ผม เช็คดูนะครับว่าได้ตามที่เรา วัดไว้หรือเปล่านะครับ จากนั้นก็ขีดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็เราก็จะตัดตามแนวนี้นะครับ เอาออกนะครับเพื่อนๆ ก็ใช้ลูกหมูหรือหินเจียนะครับ ตัดออกนะครับ นี่นะครับ ตัดออกแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับต่อ สายแก๊สนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับก่อนที่จะนำไปติดตั้งนะครับ ก็นำการใส่ถ่านนะครับ ผมแล้วก็ต่อสายแก๊สนะครับ เสียบสายแก๊สเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็นำหัวเตาแก๊สไปใส่ในช่องที่เราเจาะได้เลยครับ ลอกสติกเกอร์ออกก่อนนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ค่อยจะ ประกอบชิ้นส่วนนะครับ ตามลำดับที่เราถอดออกเลยนะครับ ถอดไว้ก็จำด้วยนะครับเพื่อนๆว่าถอดอะไรออกบ้างนะครับ นี่นะครับสุดท้าย แล้วก็มาต่อแก๊สกับตัว วาล์วนะครับ เพื่อนๆตัวนี้จะเป็น สายรัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัววาล์วนะครับ ตัวนี้มี ระบบ safety ด้วยนะครับเพื่อนๆก็เอามาสวมใส่ สายยางแบบนี้นะครับ เมื่อใส่สายเรียบร้อยนะครับ ก็ขันสกรูให้แน่นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ต้องขันให้แน่นนะครับ แล้วก็นำไปใส่กับถังแก๊สได้เลยครับ ครับเดี๋ยวมาทดสอบหัวแก๊สกันนะครับเพื่อนๆ โอเค นะครับดูเปลวไฟนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องทำที่กั้นลมด้วยนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนหากว่ามันมีเปลวไฟเป็นสีส้มๆนะครับ มันจะทำให้หม้อเราดำนะครับ เรามาดูด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีวาล์วนะครับโยกคันโยกแบบนี้นะครับ ให้เราปรับนะครับ อันนี้คือไม่ได้ปรับนะครับ ก็มีเปลวนะครับ ให้เราโยกหาดูนะครับเนี่ยผมโยกมาทางนี้ปุ๊บนะครับ เปลวไฟก็จะหายไปแล้วนะครับ ผม นี่นะครับฝั่งนี้เหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ผมปรับไปแล้วหมดนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็ปรับเหมือนกันครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับหัวแก๊สก็สามารถดูได้ตามพิกัดที่ผมแนบไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ